คุณ manifest อะไรอ่ะ มันก็จะไปหักล้างกับสิ่งที่คุณควรจะได้รับนึกออกป่ะ เพราะมันมีพลังงานพวกนี้คอยแทรกคอยขัดขวางพลังงานดีๆของคุณอยู่ตลอดเวลา บางทีที่ชีวิตคุณมันไม่ flow ไม่ไหลลื่น หรือว่าไม่ค่อยมีสิ่งดีๆเข้ามา ก็เพราะว่าคุณไม่เข้าใจคำว่ากล้าได้กล้าเสีย สังเกตไหมคะ คนที่กล้าได้กล้าเสีย เขาจะมีพลังงานที่แบบค่อนข้าง strong กล้าตัดสินใจ กล้าที่จะพูดคิดทำ เพราะว่าคนพวกนี้เขามีความมั่นใจค่ะทุกคน เขาไม่ได้ทำอะไรมั่วๆ มีแบบแผน มีหลักการ และถึงแม้ว่าผลลัพธ์มันจะไม่ออกมาตรงกับเป้าหมายที่เขาวางไว้ เขาก็จะไม่ได้รู้สึกเสียดาย เสียใจ เพราะว่าเขาทำมันเต็มที่แล้ว แล้วเขาก็จะกลับมาแก้ไขเพื่อที่จะไปต่อ แต่คนส่วนใหญ่มันไม่ใช่กล้าได้กล้าเสียไงคะทุกคนกล้าได้แต่กลัวเสีย คืออะไรดีๆที่เข้ามาในชีวิตแน่นอน พวกเราทุกคน welcome แล้วก็ยินดีที่จะรับอยู่แล้วล่ะ แต่พอถึงเวลาที่จะต้องสูญเสียอะไรไปอ่ะ เรามักจะไม่ยอมรับแบบโวยวายตีโพยตีพายว่าโชคชะตาชีวิตฉันมันไม่ดี ทำบุญคนไม่ขึ้น บุญหมด มันไม่มีอะไรเป็นแบบนั้นอยู่ได้ตลอดเวลาหรอกถูกปะทุกอย่างมันขยับเคลื่อนไหวไม่เคยหยุดนิ่งเลย คือทุกอย่างมันเป็นกฎทวิลักษ์อะทุกคน มีขาวมีดำ มีดีมีร้าย ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีขั้วตรงข้ามของมันเสมอ เหรียญมีสองด้าน มันไม่มีหรอกกับการที่เราจะต้องได้รับอยู่ด้านเดียว เรารับได้เราก็เสียได้ แต่การสูญเสียของเราเนี่ยมันไม่ใช่การเสียเปล่า แต่มันเป็นการถ่ายเทถ่ายโอนพลังงานเพื่อที่จะให้พลังงานมัน flow อะไรก็ตามที่เรารับเข้ามาในชีวิตอะทุกคน มันก็คือพลังงานหมดแหละ วัตถุสิ่งของในโลกใบนี้ แม้แต่เงินมันก็คือพลังงานใช่ปะ แต่ถ้าคุณรับเข้ามามากๆแล้วเนี่ย คุณไม่ได้นำออกเลยอะค่ะ วันหนึ่งอะภาชนะที่อยู่ในระบบร่างกายจิตใจเราอะมันก็ล้น มันก็เต็ม มันก็ต้องระเบิดออกมาไม่ทางใดก็ทางหนึ่งอะอย่ารอให้มันจะต้องระเบิดออกมาเอง กินข้าวเข้าไปแล้วเนี่ย มีแม้ที่พวกเราจะแบบกินกินกินอยู่เป็นปีโดยที่แบบไม่ได้เอาออกเลยอะระบบร่างกายเขาก็จะมีการนำออกโดยการที่อะไรคะ เขาก็ไปย่อยแจกจ่ายสารอาหาร แล้วก็อะไรที่มันไม่ได้เข้าพวก ไม่สอดคล้องกับสิ่งที่ร่างกายต้องการ เขาก็ถูกขับออกมาเป็นของเสียใช่ไหมคะ ทุกอย่างมันคือความธรรมชาติ เหมือนลมหายใจที่เข้าและออกอยู่ตลอดเวลา แค่นี้คุณก็ทุกข์น้อยลงแล้วอะแล้วคุณก็จะเลิกยึดติดกับความกลัวว่าคุณจะสูญเสียอะไรไป ความกลัวที่จะสูญเสียมันก็เป็นคลื่นขาดแคลนไงทุกคน ดังนั้นทำความเข้าใจเรื่องนี้ค่ะ